ครับไหนๆเรามาเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ไปดูกันที่ตัวของประธานกรรมาธิการนะครับนะ
ค่ะ
ที่ พิจารณานะครับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมมาตรา 83 และ 91 เนี่ยนะครับ โดยประธานกรรมาธิการ วิสามัญชุดนี้เนี่ยก็ยืนยันว่าดำเนินการทำเนื้อหาตามข้อบังคับรัฐสภานะครับถ้าหากใครเห็นแย้งเนี่ยก็ให้ยื่นรัฐสภานะครับในการที่จะชี้ขาดเรื่องนี้ครับ คุณไพบูลย์นิติตะวันสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะที่นั่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา 83 และมาตรา 91 ว่าด้วยระบบเลือกตั้งรัฐสภานะครับก็ออกมาเปิดเผย ว่าการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นไปตามข้อบังคับรัฐสภาข้อที่ 124 ที่กำหนดให้กรรมาธิการพิจารณาเนื้อหาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เสนอเป็นคำแปรยติ ซึ่งในวรรคท้ายมีข้อกำหนดในรายละเอียดนะครับคือ 1. การแปรยติเพิ่มมาตราใหม่หรือตัดทอนหรือแก้ไขมาตราเดิมที่ไม่ขัดหลักการสามารถทำได้นะครับ และ 2. การแปรยติอาจจะขัดกับหลักการได้เว้นแต่เป็นมาตราที่เกี่ยวข้องกันนะครับซึ่งตนก็ได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นการกำหนดบทเฉพาะกาลเป็นต้นไปแล้ว ส่วนกรณีที่กรรมาธิการฝ่ายของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีความเห็นแย้งนะครับว่าตามข้อบังคับที่ 151 ไม่ได้ให้สิทธิกรรมาธิการในการเป็นผู้วินิจฉัยนะครับซึ่งหากกรรมาธิการที่ติดใจเนี่ยคุณไพบูลย์ก็บอกว่าก็สามารถไปยื่นต่อประธานรัฐสภาเป็นญัตติได้นะครับเพื่อที่จะให้ที่ประชุมรัฐสภาตัดสินซะ ทั้งนี้ก็จะต้องได้รับเสียงเกินกึ่งหนึ่งจากที่ประชุมเหมือนกันซึ่งการพิจารณาส่วนของคำแปรยตินั้นเนี่ยนะครับกรรมาธิการก็มีการนัดประชุมกันในวันที่ 10 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนความคืบหน้าที่เกิดขึ้น 10 สิงหานี่น่าจะประชุมกรรมาธิการได้เนาะ นะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ถ้า
ครับ
ยังไงก็ต้องรอแล้วกันว่าจะมั่นใจในสถานการณ์ทั้งโควิดและม็อบแค่ไหนนะคะไม่น่าจะเลื่อนนะ
นั่นสิ
เพราะมันก็ถือเป็นวาระเร่งด่วนเหมือนกัน
ไม่แน่ใจ
ค่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ทีนี้